ทุกคนมีใครอยากลองมากินอาหารจีนกันบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะมีหมูหันติ่มซำอะไรงี้ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีมาแนะนำนะคะ ตั้งอยู่กลางเมืองย่านอโศกเลย แต่ก่อนออกบ้านนะคะ อย่าลืมทากันแดดรัตตะหลอดเขียวกันด้วยนะ มาเริ่มเลยรอบนี้นะคะ จะอยู่ที่ห้องอาหาร China Table ค่ะทุกคนที่โรงแรม Radisson Blu Plaza นั่นเอง บรรยากาศการตกแต่งของเขานะคะ ก็จะมีความจีนๆ มีห้องส่วนตัวนะทุกคนเลยเอาห้องก็โอเคนะคะ ไม่อึดอัดเลย ส่วนเมนูนะคะ ก็คือเห็นรูปภาพชัดเจนเลยค่ะทุกคนกระตุ้นความอยากอาหารน่ากินสุดๆอะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารอบนี้จอยสั่งเยอะมาก เยอะแบบอิ่มๆจุกๆอะทุกคน ไม่ว่าจะมีแบบซุปเสฉวน ซุปไก่ดำติ่มซำเสี่ยวหลงเปาข้าวผัดอะไรเงี้ยอีกเยอะค่ะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะเขามีราคาแบบบุฟเฟ่ด้วยนะ แต่จอยมาแบบ à la carte ค่ะทุกคน แต่ก็สั่งเหมือนบุฟเฟ่จัดๆอยากรีวิวทุกเมนูเลยแต่เวลาไม่พอจริง ขอยก number one ของมื้อนี้นะคะ ให้กับน้องหมูหันจานนี้นี่เองค่ะทุกคน คือน้องหอมมากหนังกรอบนะคะ เนื้อฉ่ำดีมากน้ำจิ้มกับผักดองอะไรเงี้ยคือกลมกล่อมเข้ากันสุดๆมากับหมั่นโถวนะคะ คือครบรสมากๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะทุกคนรสชาติอาหารก็ใช้ได้เลยบริการดีนะคะ มีคุณเชฟออกมาทักทาย แต่ติดนิดนึงนะคะ คือรออาหารนานมากค่ะทุกคนถ้าใครหิว